สวัสดีครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดชื่อนี้คือทีมม้ามืดตัวจริงสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ โดยพวกเขาคือทีมที่โชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงจนเกินคาด และสามารถขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 7 ของตารางณเวลานี้ และเบรนท์ฟอร์ดพวกเขานั้นยังสามารถเอาชนะได้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลและเอาชนะแมนยูแถมยังยันเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีได้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่ากุนซือที่สร้างเบรนท์ฟอร์ดชุดนี้จนกลายมาเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั้น คือกุนซือที่ไม่เคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนอย่างโทมัสแฟรงค์โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 แมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่แมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดนัดแรกได้แก่ การเปิดบ้านเสมอกับเชลซี0-0 โดยเกมในนัดนี้เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 12 ของฤดูกาลนี้ ซึ่งในเวลานั้นเชลซีที่เพิ่งทำการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่อย่างเกรแฮมพอตเตอร์เข้ามาคุมทัพกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแรงหลังจากลงสนามไป 6 นัด ชนะไปถึง 5 นัดและเสมอแค่ 1 นัด และที่สำคัญเชลซีนั้นชนะมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ แต่ทว่าในเกมวันนั้นเบรนท์ฟอร์ดสามารถหยุดความร้อนแรงของเชลซีเอาไว้ได้แบบชนิดที่ว่ามีโอกาสจะแจ้งมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำแมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดนัดที่ 2 ได้แก่ การเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์2-2 โดยเกมในนัดนี้เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ของฤดูกาลนี้ในช่วงก่อนปีใหม่ โดยในวันนั้นลูกทีมของโทมัสแฟรงค์ออกนำสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของอันโตนิโอคอนเต้ไปก่อนถึง2-0 จากประตูของวิทาลียาเนลและกองหน้าตัวเก่งของทีมอย่างอีวานโทนี่ แต่ทว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังสเปอร์นั้นมาฮึดไล่ตีเสมอได้สำเร็จจากการยิงประตูของแฮร์รี่เคนและฮอยเบียร์ในนาทีที่ 65 และ 71 และทำให้ผลมันจบลงด้วยการที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปแบบสุดมัน2-2 แมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดนัดที่ 3 ได้แก่ การเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล3-1 โดยเกมในนัดนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง โดยก่อนหน้านี้หลังจากที่เป๋ไปสักพัก แต่ในช่วงเวลานี้ลิเวอร์พูลนั้นเริ่มกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวอีกครั้ง หลังจากชนะมาแล้ว 4 นัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีก แต่ทว่าในเกมนัดล่าสุดทัพหงส์แดงนั้นต้องบุกมาพลาดท่าต่อเบรนท์ฟอร์ดและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์3-1 ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นโดนจุดแข็งอย่างเกมรับและเกมสวนกลับของเบรนท์ฟอร์ดเล่นงานเข้าอย่างจัง และในเกมนี้เป็นฝ่ายของทัพเบรนท์ฟอร์ดที่มีโอกาสจะแจ้งมากกว่าทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดนัดที่ 4 ได้แก่ การเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-0 โดยเกมในนัดนี้เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลนี้ ซึ่งมันเป็นการต้อนรับครั้งใหญ่ให้กับเอริกเทนฮากกุนซือใหม่ของแมนยูเลยก็ว่าได้ โดยเกมในวันนั้นเบรนท์ฟอร์ดนั้นใช้เวลาเพียงแค่ 35 นาที ในการลงประตูใส่แมนยูจนเละเทะถึง4-0 และถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังทัพปีศาจแดงจะกลับมาตั้งเกมได้ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเจาะเกมรับที่เหนียวแน่นหนึบของเบรนท์ฟอร์ดได้ และมันทำให้เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะแมนยูไปได้4-0 ซึ่งมันยังถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ขาดลอยที่สุดของแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากอีกด้วย และแล้วก็มาถึงแมตช์พลิกล็อกสุดเดือดของเบรนท์ฟอร์ดนัดที่ 5 ได้แก่ การบุกไปเอาชนะแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่น2-1 โดยนี่คือเกมระดับ masterpiece ของเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งในยุคที่แมนซิตี้มีกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาลันด์นำทัพ และเรียกได้ว่าแทบจะเป็นทีมที่ไร้เทียมทานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ทว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นคือทีมแรกและทีมเดียวในฤดูกาลนี้ ที่สามารถบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียม โดยทัพเรือใบสีฟ้ามีสถิติการลงเล่นในบ้านไป 9 นัด ชนะ 7 นัด เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด ซึ่งก็คือการพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดนั่นเอง ซึ่งเกมในวันนั้นมันเป็นเพียงแค่ไม่กี่เกมที่เราได้เห็นแมนซิตี้ยิงเข้ากรอบน้อยกว่าคู่แข่งในบ้านของตัวเอง โดยเบรนท์ฟอร์ดนั้นยิงเข้ากรอบไปถึง 8 ครั้ง ส่วนแมนซิตี้แค่ 6 ครั้ง และนี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทัพของโทมัสแฟรงค์